สวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดู ส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆของเจ้า ADV นะครับ ตอนนี้ ของผมนี่ ออกมาได้ แต่มกรานะครับ ตอนนี้20เท่าไหร่23มีนานะครับ มีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวนี้มีแต่งแบบนี้นะครับ ของ waterproof นะครับ มีที่โทรศัพท์เกี่ยวโทรศัพท์ อันนี้ที่แขวนน้ำนะครับ ติดแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผมใช้ตัวนี้ครับอยู่ คือเอาติดที่ แฮนด์นะครับเนี่ย แต่มันจะบังนี่ครับ คือถ้าใส่ไปเสร็จปุ๊บมันจะเห็นไหมครับว่ามันจะบังตรงไอ้ตัวหน้าปัดข้างล่าง แต่ถ้าออกปุ๊บอะเราจะเห็นไหม แต่ผมใส่ปุ๊บอะมันจะบัง ผมก็เลยไม่เอานะครับ ผมก็เลยถอดทิ้งแล้วก็ modify ใหม่นี่ครับ แต่ก็พอได้อยู่ แต่ไอ้เนี่ย คนอื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ มันหมุนนะครับ เราขันให้แน่นแล้วแต่มันก็ยังหมุนอยู่นะครับ แต่นี่คือตัวนี้ติดตั้งแล้วยังไม่ลองใช้งานจริง ว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไง แต่เจ้านี้นะครับใช้งานจริงแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่โยกไม่คลอนก็คือโอเคแหละ ก็ดีละ ทีนี้มาดูตรงไอ้ที่หน้าปัด ไอ้ตัวทริป A ทริป B นะครับ ตอนแรกผมปรับยากมากๆเลย กับการที่จะรีเซ็ตทริปใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวจะมาลองดูตอนนี้ไปอยู่ที่ทริป A นะครับ สมมติเรากดซ้ายมือก็คือกดที่ ซิลนะครับ นี่ครับปุ๊บมาที่ทริป A ปั๊บ อย่างเงี้ยครับ มันก็จะบอกอะไรในหน้าปัดหลายๆอย่างแหละ ทุกคนน่าจะรู้อยู่นะครับ แต่ว่าจะให้ดูแค่วิธีในเรื่องของการ รีเซ็ตให้มันเป็นศูนย์นะครับ การที่เราจะตั้งค่าทริป แต่ตอนนี้ทริป A ไม่รู้ว่าจะ ทำได้หรือเปล่า เพราะว่าทริป B ผมรีเซ็ตมันไปแล้วA นะครับ กดค้างไว้ โอเค เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตอนแรก โอ้โห มันทำยากมากๆนะ กดยังไงก็ไม่ได้ แต่พอบทมันจะได้อะ มันก็ได้เลย นะครับ ทำคือให้มันไวๆอะ ต้องให้มันน่าจะให้มันทันกับระยะเวลาด้วย ส่วนการจะตั้งอย่างอื่นวันที่เวลาพวกนี้นะครับ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าให้กดปุ่ม 2 ปุ่มอะค้างไว้นะครับ มันก็จะ สามารถไปตั้งเวลาได้ โอเคนะครับ ผมค้นเจอวิธีแล้วว่าจะต้องปรับทริป A ทริป B ยังไง โอเคครับ ผมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ